สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มนุษย์นะครับก็มีความเชื่อในเรื่องโชคเรื่องลางแตกต่างกันออกไปนะครับ บางคนก็เชื่อฝัน เช่นฝันเห็นงูนะครับโบราณเขาว่าไว้ว่าจะได้เนื้อคู่นะครับบางคนก็เชื่อถึงเรื่องของชาติหน้าภพหน้ากันไปนู่นนะครับ วันนี้รายการที่กูคิดก็มีเรื่องนี้มาเสนอเหมือนกันนะครับ คือเรื่องราวของเลข 13 นะครับ ดูซิว่าความเป็นมามันมายังไงไปยังไงกันครับ
พ่อเองลูกแล้วทำไมมาดูหนังที่มืดๆคนเดียวครับฮะ
เรื่อง13ครับ เรื่องจริงน่ากลัวแบบนี้หรือเปล่าครับ
มันก็เป็นความเชื่อถือของคนนับถือศาสนาคริสต์นะลูกนะเพราะว่าในวันที่พระเยซูตายเนี่ยอาหารมื้อสุดท้ายของพระเยซูจะมีสาวกร่วมโต๊ะทั้งหมด13คน แล้วก็ในวันศุกร์เนี่ยนะพระเยซูจะถูกตรึงกางเขน
ว้าไม่เห็นเหมือนในหนังเลย
แล้วก็ยังมีเรื่องเกี่ยวกับแอปเปิลนี้ด้วยนะลูกนะ
เกี่ยวยังไงครับ
ก็ในวันนี้อีฟกับอาดัมแอบกินแอปเปิลต้องห้ามในสวนอีเดนก็เลยถูกขับไล่ออกมา
ผมไม่สงสัยแล้วครับว่าทำไม แบบนี้เลข13เป็นเลขที่ไม่ดีใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วครับลูก
คุณผู้ชมครับ ความเชื่อแต่ละคนนะครับ แต่ละชาติแต่ละศาสนาก็แตกต่างกันออกไปนะครับ ขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างทีเดียวนะครับ แต่เชื่อได้แน่ๆก็คือ ทำดีได้ดีไงครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับ สวัสดีครับ